สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปล่างสูตรที่สามนะครับก็อาจจะช้าไปหน่อยนะครับ แต่ก็มัน เหมือนขาดอะไรไปอย่างอะไม่ได้ทำแล้วมันขาดอะไรไปอย่างนะครับ ก็เราใช้สูตรแสนบวกพันนะครับแสนหลักแสนบวกหลักพันนะครับผม เราจะเริ่มกันเลยโดยสถิติที่เราจะใช้ก็คือหนึ่งสถิติตั้งต้นนะครับหนึ่งมิถุนาหกสามนะครับหนึ่งมิถุนาหกสามนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับหลักแสนนะครับแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดแสนบวกพันนะครับแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเลขดับนะครับผมมาดูในส่วนของสิบล่างนะครับผม หลักสิบออกหกสี่นะครับงวดประจำวันที่อันนี้สิบหก สิบหกมิถุนายนนะครับผมสิบหกมิถุนาออกหกสี่นะครับ สิบหกมิถุนาออกหกสี่ ก็เลขดับเราเป็นเลขเก้านะครับ หลักสิบ นะครับเป็นเลขหกนะผมขีดตรงนี้เลยนะผมขีดตรงนี้เลยนะว่าดับสนิทนะ ก็เหมือนเดิมนะครับผม เราใช้สูตรนะครับ วันที่สิบหกนี่แหละ นะครับสิบหกนะครับ ห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับผมห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับ หลัก แสนหลักพันนะครับเป็นสิบเอ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ดเราใส่หนึ่งนะครับผมเป็นสิบเอ็ดเราใส่หนึ่งนะครับ สิบเอ็ดเราใส่หนึ่ง ออกวันที่ หนึ่ง กรกฎานะครับ หนึ่งกรกฎาออกแปดสามล่างนะครับผมออกแปดสามล่างเลขดับเราเป็นเลขหนึ่งนะครับ หลักสิบเป็นเลขแปดก็ดับสนิทนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราใช้ หนึ่งกรกฎา ก็คือ เลข รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาเป็นตัวตั้งนะครับก็คือ สามสี่เจ็ด นะครับ สามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะครับ สามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะครับ ก็สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์นะครับก็คือสิบนะครับใช้ ใส่เลขศูนย์ไปเลยออกห้าสามนะครับ สิบหกกรกฎาคมออกห้าสามนะครับเลขดับเป็นเลขศูนย์เลขสิบเป็นเลขห้านะครับก็ดับสนิทนะครับผม นะครับก็มาดูในส่วนของ หนึ่งสิงหานะครับผม หลักแสนบวกหลักพันนะครับผมแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับผมก็ใส่เลขหนึ่งเลย หนึ่งสิงหานะครับผม หนึ่งสิงหาออกเก้าสองนะครับผมเลขดับเราเป็นเลขหนึ่งนะเลขดับเราเป็นเลขหนึ่งนะครับออกเก้าสองนะครับก็ดับสนิทนะครับ มาดูสิบหกสิงหานะครับผม ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งนะครับเก้าบวกห้านะครับ เก้าบวกห้าเป็นสี่นะเป็นสิบสี่นั่นแหละนะครับเลขออกนะครับสิบหกนะครับสิบหกสิงหานะครับออกแปดแปดเลขดับเราเลขสี่ออกหลักสิบเป็นเลขแปดนะครับผมก็เข้านะครับ มาดู หนึ่งกันยาบ้างนะครับผมหนึ่งกันยาบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับเก้าบวกห้าเป็นสี่เหมือนเดิมนะครับเลขดับของเราเป็นเลขสี่นะครับ หนึ่งกันยานะครับ หลักที่มันออกเก้า เก้า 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 เจ็ดนั่นแหละหลัก หลักหน่วยล่างนะครับเป็นเลขแปดก็คือหลัก สองตัวล่างนะออกเก้าแปดนะครับผมหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับของเราเป็นเลขสี่นะครับผม มาดูในส่วนของ สิบหกกันยาบ้างนะครับผมสิบหกกันยาเหมือนเดิมเราใช้หนึ่งกันยาเป็นตัวตั้งนะครับหนึ่งกันยารางวัลที่หนึ่งก็คือเก้า เก้า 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 เจ็ดนะใช้เลขเก้ากับเลขเก้าหลักหมื่นอ่าหลักแสนกับหลักพันเนี่ยเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับเลขดับของเราเป็นเลขแปดนะ พอมาออกวันที่สิบหกกันยา สิบหกกันยาออกห้าเจ็ดหลักสิบเป็นเลขห้านะครับเลขดับเป็นเลขแปดนะครับก็ดับสนิทอีกแล้วนะครับผม นะก็มาดูในส่วนของอ่าหนึ่งตุลาก่อน หนึ่งตุลากันเลยนะครับผม นะครับสองบวกสี่เป็นแปดเอ้ยสองบวกสี่เป็นหก สี่ ห้า หกนะครับ <coughs> หลักเลขดับของเราเป็นเลขหกนะครับก็หนึ่งกันยานะ ออกห้าเก้านะครับ เลขดับของเราเป็นเลขหกเนี่ย หลักสิบเราเป็นเลขห้านะครับ มาดู สิบหกตุลานะครับผมสิบหกตุลานะครับแปด สาม เจ็ด แปด เก้า สามเนี่ยใช้หนึ่งตุลาเป็นตัวตั้งเลย อ่ารางวัลที่หนึ่งนี่แหละนะครับ แปดบวกเจ็ดนะครับผมสิบห้านะครับใส่ห้าไปเลยนะครับ ใส่ห้าไปเลย ออก สาม แปดนะครับผม ออกสาม แปดล่างนะออกสาม แปดล่างเลขดับเราให้เป็นเลขห้านะครับผม เลขดับเราให้เป็นเลขห้านะครับก็ดับอยู่นะครับผมมาดูในส่วนของหนึ่งพฤศจิกายนนะครับเราใช้เลขนะ เลขรางวัลที่หนึ่งของสิบหกตุลานี่เนี่ยเนี่ยเลขรางวัลที่หนึ่งเนี่ยสอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง หกบวกสองเป็นแปดนะครับผมหกบวกสอง เป็นแปดนะหก เจ็ด แปดนะครับ เลขดับของเราให้เป็นเลขแปดนะครับก็งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับก็อย่าลืมนะครับเป็นแค่แนวทางของสูตรเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ย้ำอีกครั้งนะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับเลขดับหลักสิบล่างนะเลขดับหลักสิบล่างนะครับ เลขดับหลักสิบล่างเลขแปดนะครับผมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม